คนมาดูว่าถ้าเอิญตัดหน้ามาแล้วคิวจะรู้สึกยังไง คนไอคิวมาแล้ว ไปเธอทำไมเธอมาช้าขนาดเนี้ย
ไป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 
มันช้ามากเลยนะเนี่ย อะไรหรอ
เฮ้ย
หืม
เธอตัดหน้ามาเหรอ
ใช่ไม่สอ
อุ้ยน่ารักมาก
ฮะ
เฮ้ยสิ
จริงเหรอ
ทำไมน่ารักจัง
จริงเหรอ มึงชมคุณน่ารัก
เอ้าทำไมอะผิดตรงไหน
เขาน่ารักเหรอที่รัก
เอาก็น่ารักไง
จริงเหรอ กูคบมึงมาเจ็ดปีมึงไม่เคยชมกูน่ารักเลย
มึงก็คือมึงเวอร์มากอ่ะเอาไฮไลท์ไปซีไปใช้ด้วย
กูใช้ทุกวันจนหน้ากูใส
โอ้ยน่ารัก
คิว
โอ้ยน่าเอา
มันขนาดนั้นเลยเหรอ
อะไรอะ อะไร
แต่เน้นมันมีหน้ามา
ทุเรศ